สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ NISSAN SYLPHY ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบสาม ครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก เบนซินนะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถศูนย์บาทไปเลยครับผม และทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้คุณลูกค้าถึงที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศได้เลยนะครับ ไปชมตัวรถกันเลยนะครับ คันนี้รถบ้านแท้เลยนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กยางใหม่ดอกเต็มสี่เส้นเลยนะครับ สีสันสวยงามนะครับผม คันนี้นะครับรถบ้านแท้เลยนะครับ ดูกันสดๆเลยนะครับ มีระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ เครื่องประหยัดน้ำมันนะครับผมคันนี้ ดูเลยครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนิดๆตามธรรมชาติเลยนะครับ แต่ไม่น่าเกลียดแน่นอนครับ ดูล้อแม็กเลนโซ่ยางใหม่ดอกเต็มสี่เส้นเลยนะครับ ไปชมภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในนะครับผมเป็นรุ่น V นะครับ เบาะปรับสูงต่ำได้นะครับ เบาะหนังแท้นะครับ มีระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเกียร์ออโต้ครับผม สดๆเลยนะครับคันนี้ มาดูเบาะหลังกันต่อนะครับ เบาะหลังนะครับ บอกก่อนเลยนะครับ ไม่ขาดไม่ช้ำเลย ดูเลยครับ สวยๆใสๆเลยนะครับ เดิมๆเลยครับ ไปชมท้ายรถกันต่อนะครับ ท้ายรถนะครับ กว้างมากเลยครับ ดูเลยครับ กว้างมากนะครับ และที่สำคัญนะครับ ไม่เคยชนเลยนะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊สและไม่มีน้ำท่วมนะครับ ผมรับประกันให้เลยครับ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ ผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับ จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ว่าเพราะขนาดไหนครับ ติดแล้วครับ ชึ่งเดียวทีเดียวติดชึ่งครับผมมาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ บอกได้คำเดียวเลยนะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ ไม่เยิ้มไม่ซึมเลยครับ ดูเลยครับ ผมดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆไปเลยนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผม ผมเข้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม เครื่องติดอยู่นะ ดูสายพานเลยครับ และ body รถนะครับผม ตัวถังนะครับ ผมรับประกันเลยนะครับ รถไม่เคยชนเลยนะครับ แผ่นเพจนะครับ อยู่คงเดิมเลยนะครับ เม็ดอาร์คสวยๆเลยนะครับผม ซอกเดิมนะครับผม ฝาหน้าเดิมนะครับ มอกนะครับ ยังอยู่เลยครับผม ดูเลยครับ ไม่เคยชนเลยนะครับ คันนี้ สวยๆเลยนะครับ ราคาถูกแสนสบายเลยนะครับผม หนึ่งแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้หาอยู่นะครับ ให้ไวเลยนะ คันนี้ครับ รับประกันคุณภาพนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ดูเลยครับครับผม คันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับ หากขับแล้วไม่ประทับใจตรงไหนนะครับ บอกผมและทีมงานรถบ้านมงคลมาได้เลยนะครับ ทางเรายินดีบริการแก้ไขให้คุณลูกค้าฟรีทันทีเลยนะครับผม หรือคุณลูกค้าจะวิดีโอคอลมาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับ ทางเราทีมงานเราพร้อมมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม